พักอาศัยอยู่ที่วัดนะคะ ทั้งตลอด สาม วันนี้ เรียนเชิญค่ะอาจารย์
หิวข้าวหรือยังจ๊ะ <coughs> ไหนใครทานข้าวเช้ามาหรือยัง ยกมือขึ้น ไหนใครยังไม่ได้ทาน โอ้ เดี๋ยวอาหารเริ่มมาแล้ว เอ่อ พี่หมอขอ เอ่อ ผู้ชายสองคนเป็นอาสาสมัคร แล้วก็ท่านผู้หญิงสองคนนะคะ คุณพี่หมอเลือกเลยนะคะ แล้วก็ไปที่สำนักงานเนาะ แล้วก็ไปดูถาดหลุมนะคะ ว่าทำความสะอาดโน่นนี่นั่นเรียบร้อยหรือไม่อย่างไรนะคะ พอเวลานำเสนอเสร็จปุ๊บ ช่วงเที่ยงเราก็จะได้รับประทานอาหาร แล้วก็เราจะเริ่มกับการอบรมชั่วโมงแรกคือ สิบสองจุดหนึ่งห้า เริ่มเลยนะคะ ดังนั้นคนเป็นพยาบาลเขาก็จะทานอาหารแบบเร็วมากเลย เหมือนเครื่องจักรกล ปุ๊บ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  ห้านาทีเสร็จนะคะ ปลาโลมาทั้งตัวก็ทานเสร็จได้นะคะ ดังนั้นเวลาทุกอย่างจึงมีค่ามากจริงๆ เพื่อให้ได้รับ การอบรมหรือได้รับความรู้จากคณะวิทยากรนะคะ เชี่ยวชาญทั้งหมดเลย ดังนั้นนะคะ ขออนุญาตในการ แนะนำสถานที่นะคะ เมื่อแนะนำสถานที่เสร็จแล้วก็จะเป็นการแนะนำข้อวัดปฏิบัติ ซึ่งข้อวัดปฏิบัตินั้นจะให้พระอาจารย์โอโม พระอาจารย์โอโมจะไปฉันภัตหรือหรือไม่คะ หรือว่าอยู่หรือไง เอาเอาตามเวลา สิบเอ็ด ใช่ไหม เลิก สิบเอ็ด เนาะ อ่า ส่วนของพี่พราหมณ์นะ คนมาที่นี่ก็จะเรียกทางนี้ว่าพี่พราหมณ์นะคะ อายุ สามสิบเก้า ปีนี้นะคะ ก็จะเข้าอายุ สี่สิบ เดือนพฤษภาคมนะ อ่า พฤษภาคมปี หกเจ็ด ก็จะเข้า สี่สิบ ปีบริบูรณ์นะ ก็จะเริ่มเป็น อ่า คนชราแล้วนะ ความสาวก็จะเริ่มหมดไป ก็จะเข้าสู่วัยของการทำงาน การศึกษา การเอาจริงเอาจังในชีวิตของตนเอง พอไปถึงอายุ ห้าสิบห้า นะคะ ก็จะเริ่มเป็นช่วงที่พยายามหาสิ่งที่เป็นปรัชญาชีวิต จิตวิญญาณ และก็ความสงบสุข หลัง หกสิบห้า ปีนะคะ ก็จะเป็นการปลดพันธนาการทุกอย่าง ก็จะเข้าสู่ระเบียบของการนอนติดเตียง <laughs> แล้วแต่นะ ใครมีบุญนะคะ จะวัดกันตรงนี้แหละว่าหลังจาก หกสิบห้า ปีหรือเข้า เจ็ดสิบ ปี ถ้ายังไม่ได้นอนติดเตียง ถือว่าคุณเป็นคนที่มีบุญบารมี ถ้า เจ็ดสิบห้า ปีเข้า แปดสิบ ปี คุณยังไม่ได้นอนติดเตียงอีก ยังสามารถทานอาหารได้ เดินได้ ไปไหนมาไหนได้ ความจำดี ทุกอย่างก็ถือว่าคุณเป็นคนมีบุญมาก ถ้าไปแตะถึง แปดสิบ ปุ๊บ คุณก็จะได้พักผ่อน สักประมาณ สามถึงห้า เดือน คุณก็เตรียมตัวที่จะลาจากโลกนี้ไป เพื่อที่จะไปต่ออีกวันพรุ่งนี้ ทันทีนะคะ อันนี้หลักการทางพุทธศาสนาพูดเช่นนั้น หลังจากที่เราหลับตาปุ๊บ จะเป็นความฝัน นะ หลับปุ๊บความฝันจะเข้ามา ฉะนั้นความตายเวลาเราหลับปุ๊บลืมตาขึ้นมาก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่เราจะต้องไป อยู่อาศัยสัมผัสกับที่ตรงนั้น อาจจะลืมตาขึ้นมาก็มาเป็นลูกแง่ของใครบางคน อาจจะเป็นลูกมนุษย์ อาจจะเป็นลูกช้าง ลูกม้า ลูกวัว ลูกควาย คุณก็ต้องเรียนรู้ตามวัฒนธรรมองค์กรของแต่ละ ชนิดไป ถ้าคุณเกิดมาเป็นวัว ควาย แม่ของคุณก็จะสอนว่านี่คืออาหารของคุณ นี่คือที่อยู่ของคุณ นี่คือหน้าที่ของคุณนะคะ พุทธศาสนาสอนได้เพียงทางไป แต่พุทธศาสนาลึกล้ำไปกว่านั้นก็คือว่าถ้าคุณอยากไปคุณเลือกได้หรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าคุณเลือกได้ ด้วยปัจจุบันขณะ เห็นไหม เลือกได้นะคะ ดังนั้นวิถีการอิงอาศัยในโลกปัจจุบันของเรา เราไม่รู้ว่าเราจะแตะถึง แปดสิบ ไหม เพราะทุกวันความตายมันอยู่ต่อหน้าเราตลอดเวลา เด็กก็ตายได้ผู้ใหญ่ก็ตายดี คนแก่ยิ่งอยู่ยิ่งอายุยืน เพราะยมทูตเขาไม่ได้อยากได้ ตายไปแล้วกว่าจะเดินทางไปหาท่านก็นานเนาะ คน แปดสิบ เก้าสิบ ไอ้พวกเรานี่แหละตายเร็วตายดีนะ ตายเร็วด้วยตายดีด้วยนะคะ ดังนั้นให้อาศัยความรู้ที่วิทยากรมาถ่ายทอด ดูวิชั่นของท่าน ดูทัศนคติของท่าน นะคะ ดู ความคิดดูจิตวิญญาณของแต่ละท่านแต่ละคนที่มาพรั่งพรู ทั้งบางคนมีความสำเร็จเขาจะมาพรั่งพรูความสำเร็จ บางคนเขามีทัศนคติเชิงบวก รับรู้ทัศนคติเชิงบวก บางคนมาบอกแนวทาง รับรู้แนวทาง บางคนมาบอกจิตวิญญาณ ก็ต้องรับรู้ในเรื่องราวของจิตวิญญาณว่าสิ่งเหล่านี้เป็น important มีความสำคัญกับเราอย่างไร นะคะ อ่า ดังนั้นเราจะได้รับรู้เรื่องราวต่างๆตามตารางนะคะ ไม่ว่าแต่การ palliative care การบำบัดแบบองค์รวมเป็นอย่างไร นะ ทำไมเราต้องรู้ก้าวเข้าไปสู่การสอบ เพราะหลังจากคุณจากการที่คุณเป็นพยาบาลแล้ว คุณจะเห็นถึงองค์รวมมิติในการรักษาใน โลกาภิวัตน์ ยุคใหม่จะเป็นการรักษาไม่เหมือนเดิม มันจะเป็นไปแบบไหนนะ ต่อไปนี้นะคะ มันจะมีการเอาความเชื่อ เอาพิธีกรรมเข้ามารักษาคนด้วย เอาดนตรีมารักษาคนด้วยนะคะ เอาคำสอน เอาบทสวดมนต์บางอย่างมารักษาคนด้วย มีหลักสูตรที่พี่พรามไปเรียนเนี่ยสมาธิกับการรักษาโรคนี้ รักษาโรคมะเร็ง ระยะสุดท้ายที่หมอไม่สามารถรับมือได้แล้วคือปล่อยให้ตายนะคะ แต่เราขอเคสนี้จากโรงพยาบาลเพื่อเอามารักษา ฟื้นฟูด้วยการทำสมาธิและสวดมนต์ว่าจะหายไหม โรงพยาบาลก็เห็นดีด้วยนะ คนจะตายแล้วก็ต้องไปแบบนั้นเนาะถึงจะไปสงบ ปรากฏว่าเมื่อเข้ามารักษากับเราแปดเดือน ปรากฏว่า โรคมะเร็งนะที่เป็นเซลล์ที่ตายไปแล้วเนี่ยฟื้นขึ้นมานะคะทุกอย่างโรคข้างในก็เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติ จนเข้าหนึ่งปีแล้วก็ปีกับอีกห้าเดือนก็หายขาด เราสามารถรักษาคนเป็นโรคมะเร็งได้ถึงแปดคน โดยไม่ต้องใช้ยา ยาของเรามีตัวเดียวก็คือ ลมหรืออากาศที่เราหายใจ เราจะใช้อากาศในการรักษาโรคมะเร็ง ได้ไหม มันมีผลวิจัยออกมาแล้วอะได้ใช้บทสวดรักษาได้ไหม แต่มันมีวิธีนำเข้าแบบไหน อ่า เวลานักศึกษาหายใจเข้าเนี่ย หายใจเข้าหายใจออก อันนี้เขาเรียกว่าหายใจทิ้งนะ หายใจทิ้ง หายใจเลี้ยงร่างกายเฉยๆ หายใจทิ้ง แต่ถ้าหายใจในแบบพุทธศาสนา หายใจแล้วเข้า หายใจแล้วรู้ ใช่ไหม อันนี้หายใจแบบได้ประโยชน์ว่า หายใจเข้ามาต้องรู้อะไร หายใจออกไปฉันเสียอะไร ได้อะไรเสียอะไร ได้อะไรเสียอะไรกับเวลาที่มีอยู่ ใช่ไหมคะ เวลาหายใจแบบการรักษาโรค มันจะมีกระบวนการการหายใจเข้า แล้วก็กดลมหายใจไว้ที่จุดใดจุดหนึ่ง แล้วก็กระจายออกไปตามพื้นที่ต่างๆในร่างกายของคุณ เขาเรียกว่ากระทุ้งลม เขาจะมีกระบวนการของเขา แล้วร่างกายของเรามันก็จะเริ่มฟื้นฟูขึ้นมา แปลกอัศจรรย์มันหายได้ อันนี้จะบรรยายให้ฟังตอนกลางคืน ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเรา แล้วตัวนี้ก็จะไปออกข้อสอบสภาค่อนข้างเยอะในเรื่องของจิตวิญญาณของความเป็นพยาบาล กับวิชาชีพที่คุณจะต้องรู้ นะ เขาจะออกแบบเบสิกเบสิกเอง ไม่ยากเลย แต่ที่ พี่พรามดูแล้วทุกคนที่นี่สอบผ่านและได้ใบประกอบวิชาชีพหมดทุกคน เชื่อไหม เชื่อ ถ้าฉันตอบว่าเธอเชื่อไหม เธอโง่ขนาดไหนนี่หน้าตานี่อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยไม่รู้อะไรนี่ เธอก็ต้องกล้าบอกมาว่าเชื่อ เพราะคุณมาถึงจุดนี้แล้ว มันไม่มีอะไรไปกว่านี้แล้ว เมื่อเดินเข้าห้องสอบเพื่อวัดผลประเมินผล คุณต้องเชื่อตัวเองเท่านั้น อย่าไปเชื่อ อำนาจอย่างอื่นนอกจากอำนาจใจของตัวเอง แต่เราจะต้องมาเรียนรู้ว่าแล้วใจของเรามันอยู่ตรงไหน แล้วเราจะรู้ตรงนี้ได้ยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงเราจะเจอผู้ทรงที่ไปเรียนต่างประเทศมา และท่านเป็นผู้ใหญ่ใน University ท่านจะมา Learning by Doing แล้วก็มา คิว แอนด์ เอ กับพวกเราว่าทำอย่างไรจึงจะสอบผ่าน แล้วเราจะรู้อะไรบ้างกับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ มันมันเป็นเรื่องง่ายมากกับการที่จะสอบได้ แต่มันเป็นเรื่องที่ยากมากกับการที่คุณจะรู้ เข้าใจไหม มันง่ายมากกับการสอบและทุกคนผ่าน แต่เมื่อคุณผ่านไปแล้วคุณจะไปทำอะไร ไปฉีดตูดก็ถูกไหม จ่ายยาก็ถูกไหม ถ้าฉันจะไปเปิดคลินิกของฉัน ฉันสามารถควบคุมได้หรือเปล่า แล้วอนาคตฉันจะเป็นยังไง พวกนั้นยากกว่าสิ่งที่คุณเข้าสอบเสียอีก เพราะคุณจะต้องจัดการด้วยตัวของคุณเอง โดยคุณไม่มีใครมาควบคุมคุณ ดังนั้น ตอนนี้จะมีวิทยากรมาควบคุม เวลาเราอยู่ใน University ก็จะมีวิทยากรมาควบคุม มีอาจารย์มาควบคุม แต่เมื่อออกไปเป็นชีวิตของตัวเองแล้ว ไม่มีใครมาคุมเรา ไม่มีใครมา สอนเราแนะนำเรา ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้ต้องเข้าใจ นะฮะ มันอยู่ที่ตัวของเราเองทั้งหมด แนะนำสถานที่ที่นี่คือศาลาปฏิบัติธรรม เราจะใช้การสวดมนต์นั่งสมาธิและปฏิบัติธรรมในศาลาแห่งนี้ทั้งเวลาเช้าและเวลาเย็น ตื่นประมาณตีสี่ครึ่ง ลืมตาขึ้นมาเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อย ประมาณตีห้ามารวมตัวกันที่นี่ เราจะเจอพระอาจารย์หลังจากนั้น ท่านอาจจะพาเดินจงกรม หรืออาจจะพาทำสมาธิภาวนาก่อนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นท่านก็จะพาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนาเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นการ รับประทานข้าวต้มตอนเช้า แล้วก็เริ่มการอบรมเลยทันที เพราะเวลาทุกอย่างมีค่า อย่าเดินอีเหลื่อเฉยแฉะไม่ได้ เราเป็นนักศึกษาพยาบาล ต่างจากคนอื่น ต่างแบบไหน เวลาพี่พราหมณ์ไปหาหมอ หมอมาฉีด พยาบาลมาฉีด ทุกคนให้ความเกรงใจกับวิชาชีพของคุณ เห็นไหมฮะ แต่พวกคุณรู้สึกว่าเนี่ยก็หมอทั้งหมดนั่นแหละ ไม่เห็นมีอะไรต่างเลย ไม่เห็นแปลกเลย แต่เมื่อคุณไปทำจริงๆ หรือไปเป็นจริงๆ เขาจะมองคุณเป็นของแปลก นั่นหมายถึงว่าเขาให้ความ respect กับพวกคุณว่าชีวิตของเขาอยู่กับมือพวกคุณแล้ว ไม่ใช่ของเล่นแล้ว ดังนั้นบทบาทที่พวกคุณจะไป จัดการชีวิตของเขาให้ถึงแก่การดับสูญซึ่งโรคาพาธเนี่ย มันอยู่ที่ดุลพินิจการต้อนรับจิตวิญญาณของพวกคุณเองทั้งหมดเลย ดังนั้นความคาดหวังของชุมชนสังคมประเทศชาติอยู่กับพวกคุณนะคะ พี่พรามเองก็ไม่ได้รู้ว่าการเป็นด็อกเตอร์มันเป็นยังไง แค่เรียนจบแล้วก็เรียนต่อเรียนจบแล้วก็เรียนต่อเรียนจบแล้วก็เรียนต่อ แต่พอเราจบมาได้คำว่าด็อกเตอร์นำหน้าปุ๊บ เราก็บอกว่าฉันก็เป็นของฉันอย่างเงี้ย แต่นักศึกษามองเข้ามามีความคาดหวังไหม โดยอัตโนมัติเลย ดังนั้นไม่ใช่ของเล่นทุกวิชาชีพ สังคมชุมชนประเทศชาติให้ความคาดหวังกับสิ่งที่คุณเรียนมา แต่เรียนนะเรื่องส่วนตัวของคุณนะ หาเงินมาเรียนจนติดหนี้ติดสินจนเขาไม่รับรู้หรอก เขาไม่ได้รู้เบื้องหลังของเรา แต่เมื่อเวลาคุณสำเร็จการศึกษาแล้วน่ะ กลับกลายเป็นว่ามีโอกาส มีบทบาท มีอะไรที่คุณต้องไปจัดการเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพราะชุมชนสังคมประเทศชาติคิดว่าความคิดของคุณสติปัญญาของคุณเยียวยาและช่วยเหลือเขาได้ เห็นไหม มันต่างกันนะคะ ดังนั้นเมื่อเรามาถึงจุดนี้แล้วไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ เราจะมารวมตัวกันที่นี่ ด้านหลังจะเป็นห้องน้ำฝั่งชายฝั่งหญิงแบ่งเรียบร้อยแล้วเราสามารถเดินตรงไปได้เลยนะคะ สมมติว่ายังอยู่ในช่วงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมปุ๊บ จะเลิกให้ประมาณ ห้า นาที ห้า นาทีเราสามารถเข้าห้องน้ำได้สองฝั่งก็คือเดินตรงไปฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นไม่ใช่กุฏินะ สวยๆเนี่ยห้องน้ำนะคะ ประตูนั้นเลยนะคะ ฝั่งชายฝั่งหญิงเรียบร้อย แล้วก็ด้านหลังนี้เห็นไหมคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่กุฏิเหมือนกัน เป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีที่อาบน้ำในตัวด้วยนะ ห้องน้ำฝั่งหนึ่งที่อาบน้ำฝั่งหนึ่ง ผู้หญิงสามารถอาบได้นะคะ จะให้เข้าสองฝั่งนี้นะคะ แล้วก็บริบทเขตฝั่งทางนู้นทั้งหมด อันนี้จะเป็นลานธรรม ลานธรรมตรงนี้จะเป็นที่ทำบุญของอุบาสกอุบาสิกาที่เข้ามาทำบุญ ทางวัดก็จะสวดมนต์เช้าเย็นใต้ต้นไม้ ที่นี่แปลกอยู่อย่างหนึ่งมีอาคารเยอะแยะ เราไม่สวด แต่เราจะไปสวดที่ลานธรรมใต้ต้นไม้ พี่พราหมณ์มาอยู่ที่วัดนี้ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อยู่ที่นี่ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดว่าอยู่กี่ปีคะ ไม่มีวันไหนเลยที่จะให้สวดในศาลา สวดอยู่ที่ลานธรรม เว้นแต่วันนั้นพายุนะ ประมาณ depression เข้ามา ถึงจะไม่มีการสวดมนต์ เพราะที่นี่สวดมนต์ทุกวัน เช้าและเย็นตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่มีการหยุดสวดมนต์กับการบำเพ็ญเพียรภาวนาของที่นี่นะคะ ดังนั้น หกโมงสิบนาทีทุกคนจะไปรวมตัวเพื่อสวดมนต์ที่นั่นจะมีพระจะมีแม่ชีนะคะ แล้วก็เขตฝั่งทางนี้นะคะ ที่เราเห็นเป็นป่าจนถึง ข้างหลังสุดเลย ฝั่งไปทางโน้นหมดเลย จะเป็นเขตสังฆาวาส เขตของพระสงฆ์ ถ้าผู้หญิงจะเข้าไปจะต้องเข้าไปประมาณสองคนถึงสามคนหรือหนึ่งในนั้นอาจจะมีผู้ชายไปด้วยก็ได้นะคะยามวิกาลหรือต้องมีธุระจำเป็นถึงจะเข้าไปในที่ของเขตสังฆาวาสได้นะคะธรรมยุทธ์เราจะถือแบบนั้นจารีตแบบนั้นนะคะเพื่อความเป็น เป็นการป้องกันแล้วก็เป็นความบริสุทธิ์ด้วยนั่นเองนะคะเขตฝั่งทางโน้นเขตฝั่งทางนี้ อ่าเขตฝั่งทางนี้ทั้งหมดเลยจะเป็นเขตของแม่ชีอุบาสิกา ที่มาบวชถือศีลแปดมานุ่งขาวห่มขาวใครจะมาบวชหนึ่งวันใครจะมาบวชสามวันเจ็ดวันหนึ่งเดือนไปบนพญาสุรินทร์แล้วได้แล้วอยากแก้บนบวชสามวันเขาจะมาที่นี่กันนะคะมาเสร็จแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระเขาก็มีกุฏิของเขาอยู่หรือใครอกหักรักคุดอยากหนีมาบวชอ้าวที่นี่เราก็เวลคัมคุณเลยมาได้อย่างนี้นะคะเขตนี้จะเป็นเขตของแม่ชีเรามาบวชไม่โกนหัวได้ไหมไม่โกนหัวก็ได้นะคะเป็นคนปฏิบัติธรรมก็ได้หนึ่งวันก็ได้สองวันก็ได้สามวันก็ได้เจ็ดวันก็ได้หนึ่งเดือนก็แล้วแต่คุณหรือจะมาสวดมนต์เย็นหรือสวดมนต์เช้าแล้วคุณกลับบ้านก็ยังได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นเขตของผู้หญิงเราทั้งหมดผู้ชายห้ามเข้าเพราะถ้าผู้ชายเข้าแล้วเดี๋ยวอาจจะโดนถูกข่มขืนโดยไม่มีสาเหตุก็ได้นะคะอ่าเขตผู้ชายก็ห้ามผู้หญิงเข้าเขตผู้หญิงก็ห้ามผู้ชายเข้าโอเคไหมนะคะก็จะมีห้องน้ำข้างหลังนะคะด้านหลังสุดนั้นจะเป็นเมนนะคะหรือเมรุที่ทำชาปนกิจนะคะส่วนมากแล้วธรรมยุทธ์มักจะไม่สร้างเมนจะมีแค่วัดมหานิกายที่ทำเมนเท่านั้นเนาะแต่เนื่องด้วยจะมีศิษยานุศิษย์ของวัดป่าโยธาประสิทธิ์เนี่ยที่เป็นญาติโยมเข้ามาในวัดเนี่ยทุกๆวันก็เกิดความศรัทธาเมื่อเกิดความศรัทธาแล้วเขาบอกว่าถ้าเขาตายแล้วเนี่ยอย่าเอาเขาไปเผาที่อื่นนะต้องเอาเขามาเผาที่นี่เพราะเขาชอบที่นี่เขารักที่นี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยต้องจำใจจะต้องสร้างเมนเอาไว้เพื่อให้คนที่เขาศรัทธาเลื่อมใสได้มาเผาจากที่เผาแล้วก็คนต่างๆก็รู้สึกว่าที่นี่มีที่เผาก็มาเลยก็กลายเป็นว่าที่นี่ก็มีเมนไปในตัวเลยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ด้านหลัง ก่อนที่จะถึงเมนด้านหลังของศาลาหลังนี้จะเป็นสำนักงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุรินทร์ซึ่งถือว่าเป็นออฟฟิศนะคะของสำนักงานเวลาคนจะมาติดต่อมาอบรมติดต่อมาบวชพราหมณ์นะคะหรือจะจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมประจำปีหรือมีการประชุมอะไรของคณะวิทยากรก็จะมีออฟฟิศของพวกเราเองที่ใช้ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและในการประชุมของคณะวิทยากรด้วยถัดจากนั้นไปก็จะเป็นศูนย์ ตึก ศูนย์อะไรนะพระสงฆ์อาพาธระยะสุดท้ายอะไรเนี่ยนะคะ พระที่ป่วย อ่า พระเนี่ยบางคนบวชมาไม่มีลูกไม่มีเมียเนาะ บวชมาตั้งแต่นม แก่ตัวไปก็ไม่รู้จะไปไหน เราก็เลยมีที่พักของพระสงฆ์เนี่ยที่เป็นผู้ป่วยระยะสุดท้าย ไม่ว่าแต่จะเป็นพระสงฆ์หรือเป็นแม่ชีก็ตาม เขาก็จะมาอยู่ที่นี่กัน แล้วก็จะมีหมอ มีแพทย์มาดูแล มาจ่ายยามาฟื้นฟูมาอะไร จนถึงว่าท่านละสังขารก็จะมีพระไปสวด แล้วก็ทำการฌาปนกิจให้เรียบร้อย แต่เรายังไม่มีนโยบายในการรับโยมนะคะ เอาเป็นพระก่อนเพื่อเป็นการสืบสานพระศาสนานะคะ แล้ว เราจะมีเวลาเป็นเวลาในการอบรมในช่วงขณะบรรยาย ไม่มีกรณีใดๆที่จะลุกไปเข้าห้องน้ำ ขณะวิทยากรมาพูดนู่นนี่นั่น เราจะไม่มีภาพแบบนักศึกษาพยาบาลเดินก้องก้องแก้งแก้งแบบนู้นแบบนี้ไม่มี และเราก็ไม่อยากเห็นภาพนั้นเลยนะคะ ดังนั้นจะมีเวลาในการเลิกให้ปล่อยให้เข้าห้องน้ำนะคะ ปล่อยให้พักเบรก ปล่อยให้ดื่มน้ำชากาแฟเราจะมีเวลาตายตัว ดังนั้นทุกคนรับรู้ร่วมกัน อันนี้ก็คือสถานที่ในวัดป่าโยธาประสิทธิ์โดยรวมนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะได้รับฟังข้อวัดปฏิบัตินะคะ ของการรับศีลแปดว่ามันต่างจากศีลห้ายังไง แล้วเราต้องปฏิบัติตัวยังไง เพราะบางท่านบางคนไม่รู้เลยว่า เอาฉันถือศีลแปดแล้วเหรอ ฉันเป็นโยมหรือฉันเป็น เป็นแม่ชีหรือฉันเป็นอะไรเนี่ย เขาจะเรียกฉันว่าอะไร สังคมจะเรียกฉันว่าอะไร แล้วเมื่อฉันรับโอวาทแปดอย่างมาเนี่ย ฉันต้องปฏิบัติตัวยังไง มันมีข้อห้ามอะไร มันมีระเบียบวิธีการอย่างไรที่จะให้เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดที่เราจะรู้สึกว่าเราสบายใจ เราจะได้รับฟังจากพระอาจารย์โอโมกเป็นลำดับไป ขอกราบอาราธนานิมนต์เจ้าค่ะ
นวัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย อันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัทธรรมคำสั่งสอน และพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย